สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็พบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การเปรียบเทียบจำนวนนะคะ มีใครรู้ไหมเอ่ยว่าการเปรียบเทียบจำนวนเป็นยังไง อ่ะ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนใช่ไหมคะ แล้วในนี้มีใครรู้ไหมคะว่าการเปรียบเทียบจำนวนหมายถึงอะไร ถ้ายังไม่รู้ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนหมายถึงการนำจำนวนสองจำนวนมาเปรียบเทียบกันนะคะ เพื่อให้รู้ว่าจำนวนสองจำนวนนั้นมีค่าเท่ากันหรือมากกว่าหรือว่าน้อยกว่านั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเลยว่าสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบมีอะไรบ้าง สัญลักษณ์แรกก็คือเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง เครื่องหมายเท่ากับใช้กั้นระหว่างจำนวนสองจำนวนที่เท่ากันนั่นเองนะคะ ต่อมาเครื่องหมายอะไรน้อยกว่าก็คือ จำนวนทางซ้ายมือของเรามีค่าน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ต่อมาเครื่องหมายมากกว่านั่นเอง ก็คือจำนวนทางด้านซ้ายมือมีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ทางด้านขวามือค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาดูการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักไม่เท่ากันค่ะ อ่ะ ตัวแรกก็คือจำนวนใดที่มีหลักจำนวนมากกว่าจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่านะคะ ต่อมาจำนวนใดที่มีหลักจำนวนน้อยกว่าจำนวนนั้นก็จะมีค่าน้อย อ่ะค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักไม่เท่ากันนะคะ อ่ะจงเปรียบเทียบจำนวน สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับ สามพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จะได้ดังนี้นะคะ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวน ห้าหลักใช่ไหมคะ อ่า แล้ว สามพันห้าร้อยห้าสิบ มีจำนวนกี่หลักเอ่ย เด็กๆดูซิ มีสี่หลักใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มากกว่า สามพันห้าร้อยห้าสิบ เขียนแทน เขียนแทนได้ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เครื่องหมายก็ต้องเป็นอะไรคะ มากกว่า สามพันห้าร้อยห้าสิบ อย่าลืมดูดีๆนะคะ เวลาใช้เครื่องหมายอ่ะ เอาละค่ะ มาดูตัวอย่างต่อมาเลย แต่ตัวอย่างนี้ครูจะให้เด็กๆได้ลองคิดก่อนนะคะ เอาละค่ะ โจทย์ของครูก็จะกำหนดให้ต้องเปรียบเทียบจำนวน แปดพันห้าร้อยห้า กับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้เวลาเด็กๆคิดนะว่าจำนวนไหนมีจำนวนมากกว่ากัน แล้วต้องใช้เครื่องหมายอะไรอ่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยว่าของเด็กๆกับของครูนั้นจะเหมือนกันหรือเปล่า แปดพันห้าร้อยห้า มีจำนวนกี่หลักคะ ของเด็กๆได้กี่หลัก ได้สี่หลักเหมือนครูไหม อ่า ถ้าได้สี่หลักแสดงว่าเด็กๆเริ่มคิดได้แล้วนะ คิดถูกแล้วนะ อ่ะ และต่อมา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า มีจำนวนกี่หลักคะ ห้าหลักเหมือนครูไหม อ่ะ ถ้าห้าหลักก็ถูกต้องนะคะ เยี่ยมมาก อ่ะ ต่อมา ดังนั้น แปดพันห้าร้อยห้า ทำไมคะ น้อยกว่าอยู่แล้ว หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ก็จะเขียนแทนด้วย แปดพันห้าร้อยห้า ทำไม น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ใส่เครื่องหมายถูกต้องแล้วใช่ไหม ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าถูกไหมของเด็กๆอ่ะ ถ้าถูกก็เยี่ยมมากค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักเท่ากันค่ะ ว่ามีหลักอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นให้เปรียบเทียบเลขโดดหลักทางซ้ายสุดก่อน ต่อมาถ้าเลขโดดในหลักทางซ้ายสุดของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่านั่นเองอ่ะ แล้วถ้าเลขโดดในหลักทางซ้ายสุดทั้งสองจำนวนเท่ากัน เราก็ต้องทำไมคะ เปรียบเทียบเลขโดดในหลักถัดไปทางด้านขวามือของเรานั่นเองนะคะ ด้วยวิธีเดียวกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีหลักเท่ากันนะคะ ตัวอย่างของคุณก็คือจงเปรียบเทียบจำนวน สี่พันห้าร้อยสี่สิบสาม กับ สี่พันหกร้อยห้าสิบ เราก็จะได้ดังนี้นะคะ มีจำนวนหลักเท่าเราเท่ากันใช่ไหม มีจำนวนหลักห้าหลักเท่ากัน ต่อมาก็จะดูที่เลขโดดทางด้านซ้ายมือสุด มีค่าเท่าไหร่ สี่พัน เท่ากัน เราก็ต้องพิจารณาตัวถัดไปใช่ไหมคะ ได้ห้าร้อยมีค่ามากกว่าหกร้อย ดังนั้นก็จะได้ สี่พันห้าร้อยสี่สิบสาม มีค่าน้อยกว่า สี่พันหกร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ อ่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างถัดมาเลยนะ แต่ตัวอย่างนี้คุณครูจะให้เด็กๆลองทำนะคะ ว่าเด็กๆทำถูกเหมือนครูหรือเปล่า จงเปรียบเทียบจำนวน ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสี่ กับ ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะอ่ะเด็กๆ ลองคิดดูนะว่าได้ตรงกับครูหรือเปล่า คิดเลยนะคะ อ่ะเราเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะว่าเด็กๆกับครูคิดตรงกันไหม อ่ะเริ่มค่ะ จำนวนสองจำนวนมีหลักเท่ากันไหมห้าหลักเท่ากัน แล้วเรามาดูเลขโดดทางด้านซ้ายมือสิคะว่ามีเท่าไหร่ ห้าหมื่น เหมือนกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องดูเลขโดดตัวถัดไปใช่ไหมคะ ตัวถัดไปมีค่า เก้าพัน เหมือนกัน เราก็ต้องดูเลขโดดถัดไปอีกใช่ไหมอ่า เราก็พิจารณาเลขโดดแล้วก็จะได้สองร้อยกับหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นสองร้อยก็ต้องมีค่าเท่าไหร่มากกว่าหนึ่งร้อยดังนั้น ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบสี่ มากกว่า ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม อ่ะเด็กๆคิดได้แบบครูไหม ถ้าคิดได้แบบครูแสดงว่าเด็กๆเริ่มเข้าใจแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูก็จะมีการบ้านให้เด็กๆลองทบทวนดูนะคะว่าที่เรียนกับครูในวันนี้เด็กๆมีความเข้าใจหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ครูมีการบ้านให้แค่สองข้อค่ะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดได้เลยนะคะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่อีกทีพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ครูขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย